เพื่อนๆครับวันนี้พี่หมีจะพามาดูรีวิวแกะกล่องปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่ง นิ้ว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้าครับปั๊มรุ่นนี้นะครับเป็นปั๊มหอยโข่ง หนึ่ง นิ้วที่มีราคาถูกที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้ปั๊มที่มีราคาประหยัดสุดนะครับปั๊มรุ่นนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับพี่หมีแกะกล่องให้ดูนะครับก็จะมีตัวปั๊มนะครับมาพร้อมกับหูหิ้วแถมมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นกล่อง control ของปั๊มนี่ครับเห็นไหมครับสำเร็จรูปเลยนะครับแล้วก็มีชุดอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผ้าเทปพันสายไฟนะครับผ้าเทปพันท่ออะไรต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครบเลยนะครับพี่หมีขึ้นภาพไว้ให้นะครับต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสเปค label ของปั๊มกันดีกว่านะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับท่อออกท่อส่งอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ head ปั๊มนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมตร คิวน้ำ หก คิว หรือว่า หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงข้างล่างก็จะเป็นตารางน้ำทั้งหมดนะครับคู่มือการติดตั้งนะครับปั๊มรุ่นนี้ติดตั้งง่ายมากครับทุกคนเดี๋ยวนี้นะปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับเป็นชุดสำเร็จรูปติดตั้งง่ายมากมีวิธีการติดตั้งสองแบบแบบแรกเลยคือแบบที่ถูกสุดประหยัดสุดนะครับใช้แค่ต่อตรงแผงพร้อมเบรกเกอร์พร้อมชุดสายไฟโซลาร์เซลล์แค่นี้นะครับยกเบรกเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานนะครับต่อมาเป็นแบบที่สองนะครับเป็นแบบแพ็กเกจตู้เหล็กนะครับอ่านะครับพี่หมีขึ้นภาพคู่มือการติดตั้งแบบตู้เหล็กไว้ให้แล้วนะครับก็จะเอากล่อง control ของปั๊มไปใส่ในตู้เหล็กนะครับมีอุปกรณ์ให้แบบนี้ครบชุดเลยนะครับเวลาจะสั่งซื้อนะทุกคนบอกกับทีมงานพี่หมีเลยครับว่าอยากได้ชุดแบบถูกสุดก็เลือกแบบแพ็กเกจเบเกอร์หรืออยากได้แบบชุดแบบครบชุดพร้อมใช้งานนะครับพร้อมตู้เหล็กสำเร็จรูปก็เลือกแบบแพ็กเกจตู้เหล็กสำเร็จรูปนะครับอ่ะต่อมาครับปั๊มรุ่นนี้เหมาะกับพื้นที่การใช้งานแบบไหนไปดู checklist กันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับทุกคนครับเหมาะกับพื้นที่การใช้งานนะครับหนึ่งไร่สองไร่สามไร่โคกหนองนาโมเดลหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำสวนนะครับมาเหมาะกับปั๊มรุ่นนี้เลยนะครับสามารถส่งไกลได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับระยะดูดนะครับอยู่ที่ หกถึงแปด เมตรนะครับใช้กับมินิสปริงเกอร์ได้ใช้กับสปริงเกอร์ได้นะครับอ่ะทีนี้ต่อมาครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูรีวิวน้ำกันดีกว่าครับทุกคนก็อยากจะเห็นกันแล้วว่าเวลาต่อแผงโซลาร์เซลล์แล้วน้ำจะไหลแรงขนาดไหนอ่ะเป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้นะครับนี่คือรีวิวการใช้งานของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นนี้เลยนะครับหนึ่งนิ้วนะครับเป็นไงน้ำแรงเต็มท่อเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่คือนะครับน้ำหกคิวหรือว่า หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงครับพุ่งแรงเต็มท่อเลยนะครับตัดสินใจสั่งซื้อได้เลยไม่ผิดหวังครับสำหรับคนที่อยากจะได้ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นที่มีราคาถูกสุดประหยัดสุดนะครับพี่หมีบอกได้เลยครับนี่คือปั๊มรุ่นที่ขายดีมากครับเหมาะกับมือใหม่ครับที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ครับ